สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ แล้วปลูกบอนสีสวยๆแล้วเราก็จะมาทำฮอร์โมนกันนะคะ คุณผู้ชมเราจะมาทำฮอร์โมนลดบอนสีกันค่ะ เพื่อจะให้ใบสวยและก็ต้นแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบอนสีก่อนนะคะ น้องเริ่มแตกรากแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มมีแตกรากใหม่แล้วก็ใบก็จะสวยแบบนี้แล้วทีนี้เราก็จะทำฮอร์โมนลดเขาเนาะลดเขาเพื่อจะให้ใบเป็น สีแดงสวยค่ะ กัด สีสวยงาม นี่ค่ะ ส่วนประกอบที่เราจะมาทำฮอร์โมนกันค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของเขาก็มีนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่บ้านสวนทำไว้ค่ะนี่ค่ะ สีแดงมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นมจืดค่ะ เป็นนมหมักที่ ฟอร์จูนกับมินจูกินเหลือเนาะบ้านสวนก็เอาใส่ขวดไว้ มันก็เป็นนมหมักเป็นนมจืดค่ะนี่ค่ะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผงชูรสค่ะ ส่วนผสมอีก ผงชูรส แล้วก็เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังกันค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านสวนก็จะผสม ใส่ถังแบบนี้ไว้ค่ะ เป็นถังใหญ่หน่อย อันนี้ก็ประมาณสิบลิตรนั่นแหละค่ะ ทำไว้เยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องทำบ่อยๆนะคะ ส่วนผสมของเขา ก่อนนะ บ้านสวนจะเทใส่ แก้วแบบนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำประมาณสิบลิตรเนาะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งแก้วค่ะ อันนี้เป็นนมค่ะ อันนี้เป็นนม เนี่ยค่ะ เราใส่ไว้แบบนี้แล้วก็ปิดไว้เนาะ ผสมไว้ปิดไว้แล้วเวลาเราจะลด เราก็สะดวกค่ะ อันนี้ก็ เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เอ็มร้อย เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ อันนี้ก็ประมาณครึ่งขวดเนาะ เนี่ยค่ะ อืม พอ ผงชูรสค่ะ <laughs> ถุงมันไอ้นี้มันน้อยไป เดี๋ยวตัดสักหน่อย ตัดแบบนี้เลย สักสามช้อนเนาะ เพราะว่าถังนี่ประมาณสิบลิตรค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ มีนม มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ นี่คือฮอร์โมนของเรานะคะ ฮอร์โมนที่เราผสมไว้ เราก็ลดอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ทำเก็บไว้แบบนี้ก็ปิดฝาไว้นะคะ กลัวแมลงมันแบบลงเนาะ แบบได้กลิ่นน้ำชาวซาวข้าว น้ำซาวข้าวก็จะมีกลิ่น นะคะ ผงชูรสจะละลายไหมละลายเนาะ ผงชูรสละลายง่ายอยู่แล้ว นี่ค่ะ เราก็มาลดกันเลยค่ะ ลดสักครึ่งแก้วก็พอค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะสวยเนาะ แล้วก็ ก้านเขาก็จะแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ เราทำไว้เยอะๆแบบนี้แล้วเราก็ลดอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ บอนสีของเราก็จะได้สวยๆ อันนี้ต้นกวก เป็นการดูแลต้นบอนของเราค่ะ อโกดีมาของเราก็จะได้ใบสวยๆ ออกหน่อแตกหน่อดีๆค่ะ นี่ค่ะส่วนผสม ทำไว้ใช้กันนะคะ ต้นห่อเงินห่อทองค่ะ เดี๋ยวหน่อยต้นบอนสีของเราก็จะใบสวยต้นแข็งแรงออกหน่อ ตรึมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ